น้ำปลา น้ำมันหอย ซอส น้ำตาลทราย น้ำมันพืช พริกสด กระเทียม ผงปรุงรส พริกหยวก ปลาหมึก กับเมนูปลาหมึกผัดพริกหยวก วันนี้เรานำเสนอกันแบบง่ายๆ กับครัวสามล้อ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันให้ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นเราเอาพริกนะครับ เดี๋ยวเราเกลี่ยให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรานำพริกนะครับ ใส่ลงไป ใส่พริกลงไปครับ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดเยอะนะครับ ใส่ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยตามลำดับเนาะ เพื่อให้มีรสชาติเผ็ดนะครับ จะได้ไม่เลี่ยนนะครับ เวลาเราทานอาหาร เป็นแนวสไตล์คนไทยนะคะ เพราะว่าเราคนไทยชอบทานเผ็ดหอมนะครับผม ผัดให้พริกพอเหลืองนะครับ พอพริกเหลืองแล้วเรานำปลาหมึกใส่ลงไปนะครับ ปลาหมึกนี้เราต้องนำไปล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเขาจะเยอะมากเลย ผัดกับพริกนะครับ เพื่อให้เกิดความหอมแล้วก็รสสัมผัสของความเผ็ดเนี่ยเข้าไปในเนื้อของปลาหมึกนะครับ ผัดสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวหมึกเขาจะคายน้ำออกมาเองนะครับ เขาจะมีน้ำอยู่ในตัวของเขาเมื่อได้ที่แล้วเราใส่น้ำปลาครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส และน้ำมันหอยนะครับ เพื่อเพิ่มความนัวของรสชาตินะครับผม จากนั้นเราผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำจะเห็นจะสังเกตได้ว่าตอนนี้น้ำของปลาหมึก แล้วก็ของเครื่องปรุงนะครับกำลังคลุกเคล้าเข้ากันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบทานน้ำนะครับ ก็สามารถใส่พริกหยวกลงไปได้เลย เราใส่พริกหยวกลงไปเลยนะครับ เราผัดแค่แป๊บเดียวนะครับ เพื่อให้พริกหยวกสุกนะครับ แล้วก็ที่บ้านเป็นคนชอบทานพวกน้ำของผัดอะไรพวกเนี้ยก็จะไม่ค่อยให้มันงวดมากนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบทานแห้งๆก็ผัดต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ระวังนะครับปลาหมึกจะหดลงเหลือตัวนิดเดียวอันนี้เสร็จแล้วจัดใส่จานครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูปลาหมึกผัดพริกหยวกโดยเชฟสามล้อ ขอบคุณมากๆครับ